ปามาพอ บรรยากาศ <coughs> ริมแม่น้ำน่านครับ อ่า หมอกหลายครับเมืองน่านนี่นะ <coughs> เย็น เย็น ตอนฤดูน้ำท่วมก็มื้อนี้ก็ เอ้หมดหมดนี่น้ำเนี่ย ขึ้นมาถึงตะฝั่งเลย เดี๋ยวนี้น้ำแห้งแล้ว น้ำใสแล้ว ก็จะประมาณนี้ หมอก หมอกค่อนข้างจะหนาครับ ตอนนี้ก็ เกือบแปดโมงแล้ว เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ พอไปไกลนี่สักห้าสิบเมตรนี่บอกใครหันละ อ่า นี่หมอกเมืองน่านนะครับเด้อ ไม่ใช่ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ใช่ <laughs> นี่นะ อันนี้ไม่ใช่ พี เอ็ม สองจุดห้า เด้อ อันนี้เป็นหมอกแต้ๆเนี่ยครับ นี่ จะเป็นแม่น้ำน่านครับ นี่นะ ใครจะมาแอลก็มาแอลนะครับ เพื่อนนี่อยู่ตั้งไกล อ่า เอฟ ซี <laughs> อันน้อยนิดของเรา จะมาแอลก็มาแอลครับเมืองน่านนี่นะ อยู่หน้าบ้านนี่ก็เห็นรถ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะ มากันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะผ่านนี่ประจำ <coughs> เพราะว่า อ่า ถนน อ่า ที่หน้าบ้านนี่ก็จะเป็นถนนหมายเลข หนึ่งหกเก้านะ อ่า หนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับ หนึ่งหนึ่งหกเก้า หมายเลข อ่า ถนนสายหน้าบ้านนี่ ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับ หนึ่งหนึ่งหกแปดมันจะไปถึงตีหนึ่งครับ ปุ่นไป น่าจะไปตั้งแม่จริม แต่ถนนเส้นหน้าบ้านนี่ก็จะเป็น ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกเก้านะที่มันจะไป สันติสุข ไปบ่อเกลือ ไปแม่จริมก็ได้นะ เส้นนี้ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะไปเส้นนี้ มัน มันจะ เป็นถนนที่ เลี่ยงเมือง มันรถจะบ่ติด ส่วนใหญ่เขาจะมาเส้นนี้ มากันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ก็ยินดีต้อนรับนะครับ คนที่มาแอ่วเมืองน่าน มันทำให้เมืองน่านเนี่ย อ่า การ อ่า ทำมาหากิน ที่คนในเมืองน่านนี่ก็จะมี อ่า เศรษฐกิจก็จะดีขึ้น อ่า <laughs> ก็ยินดีต้อนรับนะครับ อ่าไปทางภูเขาพุ่น ก็น่าจะหนาวกว่านี้นะคิดว่านะเพราะว่าขนาดนี้ ยังมองยังหนาขนาดนี้เนาะ แต่ถ้า อยู่บนภูเขา น่าจะเป็นทะเลหมอกที่งามกว่าครับว่า อ่า ขวายไปแหมน้อยเนาะ ถ้าขวายไปแหมน้อยนี่ก็จะ ถ้าว่าอยู่บนภูเขานี่จะงามขนาดนั้น เนาะ อันนี้บนที่ราบเนาะ บนอยู่เราอยู่ตรงหลุมนี่ขนาดนี้เนาะแต่ถ้าว่าเราไปอยู่ ที่เอ่อ ทางภูเขานี่นะอย่างดอยเสมอดาวนี่นะ โอ้อันนั้นแหละ อย่างงามเลยเอ้า ถ้าค่อยขวายมาแหมน้อยนะ เนี่ย แบ่งปันบรรยากาศอ่าในตัวจังหวัดน่านตัวอีกันครับหมอกลงก็รายงานสถานการณ์ <laughs> มีตัวอีกันนะครับเด้อ เดี๋ยว อ่ามีอย่างที่ อัปเดตอัปเดตก็จะอัปเดตให้ ได้ครับเด้อ ใครที่ชอบเมืองน่าน บ้านเฮา ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ไปก่อน